คือผมชอบความ real time อ่ะเล่นแล้วมันตามมือทุกอย่างจำลองตู้
อ่า
ที ดับเบิลยู อ่ะ
โอ้โห
ตู้ชื่อดังของแบรนด์กีตาร์ตัว F อ่าเออ
โอ้โห
เอ ไอ อาร์ ดี
ใช่ มันทำให้มีความรู้สึกว่ามันจริงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยอ่ะ
Music Arms.
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า พบกันแล้วกับคนชอบเจ็ดเออ วันนี้ครับผมมาพร้อมกับนี่เลย Boss จี ที พันคอ เออ
ก็
ไม่รู้พันคออะไรติดคอก็ไม่รู้
เดี๋ยวแกเอาก่อน
บ้า ไม่ใช่ ครับผม ตัวนี้เป็น multi effect
ครับผมขนาดจิ๋ว
หน้าตากระทัดรัดมากครับ แล้วก็เยี่ยม
ใช่เสียงไม่เล็กนะ
ใช่ แล้วเพื่อนๆสงสัยว่า เฮ้ย มึงเอาเอฟเฟกต์มาแล้วมันจะคนชอบเจ็ดยังไง
อ่าเราเอาเลือกเสียงที่น่าฟังของเขามาเจ็ดเสียง
เอ้ย ผมจะบอกอย่างนี้ คือปกติแล้วเวลาเขารีวิวอย่างเงี้ยเขาอาจจะฟังเล่นเล่นเพลงเท่ๆ เล่นเพลงเก่งๆ
อ่า ครับ
หรือว่าเล่นสับเซาหล่อๆ
อ่า
เออ แต่บางทีก็อาจจะชอบแบบหนึ่งสองสาม
ครับ
ใช่ป่ะวันนี้เอามาเจ็ด
อ่า
เออ มาลองดูว่าไอ้ข้างในมันมีแบบเอ้ย ไอ้นู่นไอ้นี่ยังไง ก็ว่ากันไปครับผม
อ่า
คือจุดเด่นของ F Multi Effect เนี่ย มันคือการมีเอฟเฟกต์หลายๆเยอะ
ครบเครื่อง
หลายๆมากมาย
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะปรับแต่งได้หลากหลาย
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่ามันจะมีแค่เสียงแตก เสียง clean delay chorus reverb แต่มันอาจจะมีทำไม่บอก
อ่า อ่ะเดี๋ยวจะต้องเล่นให้ดูดีกว่า
อ่ะ อ่ะ พี่แนท present หน่อยพี่ อยากเสียงแรกเป็นแบบไหนดี
อ่ะเสียงแรกก็เป็นแตกแบบคลาสสิกคลาสสิกก่อน
อ๋อเหรออาจจะเพิ่งพูดไปฟังอ่ะ
อ่า
หลังจากที่จะฟังเสียงแรกผ่านไปพี่ เฮ้ย เสียงมันคมชัดใช้ได้
ใช่
คมชัดใช้ได้ แล้วก็แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามันมีความเป็น multi พอสมควรนะ
อ่ะก็นิดนึง
ครับผม อ่ะ พี่แนทยังไงพี่
ก็คืออย่างเมื่อกี้คือผมลองดูจาก preset ที่น่าสนใจไปเรื่อยๆก็คืออย่างเมื่อกี้เป็น preset ที่หนึ่งที่เราใช้มันจะเป็นเสียงค่อนข้างจะเป็นแบบเหมือน hard rock
อืม
แล้วต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ อี คิว เลยเลยเราใช้แบบ preset จากเขาล้วนๆเลยเพราะว่าเราเลยแนะนำไง
เออ เออว่าแบบไปถึงปุ๊บ
ให้ลองดูว่าเฮ้ย เสียบเล่นได้เลยอ่าผมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเล่นเหมือนพวก hard rock เล่นอะไรแบบ metal อ่อนๆได้ก็เลยเอามาลองให้ฟัง
ครับผม
แล้วก็เสียงแตกค่อนข้างจะติดติดมือมาก
ครับผม เนี่ย เนี่ยในมือยังมีแตกอยู่เลยเนี่ย
โหจะแตกและเทะเลยไม่ใช่
ไป ครับผม อ่ะ ผ่านไปเสียงแรก
ครับผม
ไปฟังเสียงที่สองดีกว่า อ่ะ เสียงสอง
ครับ
เสียงสองนี่สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยบ้า
ไม่ใช่แบบนั้นครับ
อ่ะ ยังไงเหรอ
ฮะเสียงที่สองเนี่ยนะก็คือ ทราบกันว่า Boss เนี่ยก็คือมีเป็นแบรนด์ของ Roland เดียวกันกับโรแลนด์ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็จะเสียงที่สองก็คือจำลองเสียงของแอม Roland Jazz Chorus
อ
อ่าเป็น clean ในลักษณะของฝั่ง
ืม
Boss ฝั่ง Roland นี่แหละ
คือแอม Roland ก็ดี
ดีมากเลยล่ะอืม
แอม Roland เรื่องเสียงโคตรดีเลยเออมาอยู่ในนี้ก็ให้ความใกล้เคียง
ใช่ ผมว่าคล้ายมาก
คล้ายมากคล้ายมาก
นึกถึงไอ้ตู้ Jazz Chorus สองดอกอ่ะ หกสิบวัตต์นั่นน่ะอารมณ์นั้นเลยอ่ะเออ
อืม ครับ ใกล้เคียงใกล้เคียงครับอ่ะ
ใกล้เคียงครับ
ต่อไปเสียงที่สองผ่านไปเสียงสามบ้างเด็
ครับ อ่ะไป
ไป เสียงสามผ่านไปพี่
อ่ะเสียงที่สามจะเป็นเสียงคล้ายๆพวกคันที่อ่ะ
อืม
เออก็เลยลองเอามาให้ดูว่าเอ้ยเนี่ยเป็น อี คิว ที่เขาทำมาให้ผมว่ามันเจ๋งเลยยิ่งเล่นกับ Strat แล้วแบบ work
ครับ
อย่าง multi-effect สมัยก่อนเนี่ยจะทำแบบพวก อาจจะแบบยังไม่ sound จิกงจิโกเงี้ยอาจจะยังแบบไม่ถึงกึ๋นน่ะแต่คือผมว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันทำค่อนข้างจะแบบโอ้โหมันเหมือนมาก
อืม โอ้เดี๋ยวนี้ multi นี่บอกเลยว่า sound ไม่ไม่แพ้ก้อนเลยดีกว่าก้อนด้วยบางรุ่นนะบอกให้
เออพวก พวกบางทีแบบซาวซาวอย่างคันที่ทแวงเมื่อกี้ในของของของ Boss เนี่ยนะมันจะมีพวกเสียงสปริง
ครับ
reverb ข้างหลังอะไรของมันแบบทำแบบเออผมว่าละเอียดอะ
อืม ละเอียดละเอียด
ละเอียดแล้วคือสมมุติถ้าใครไม่ชอบอาจจะไปปรับให้เป็น sound ของตัวเองได้อีก
พี่รู้ไหมว่าทำไมมันถึงพี่ถึงได้ยิน sound แบบนี้
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นสามสิบสองบิตไง
อ๋อ
อ่าปกติแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
อ่าใช่นี่เป็นสามสิบสองบิตซึ่งคุณภาพของเสียงเนี่ยมันก็จะแบบ
มากขึ้น
มากขึ้นอยู่แล้วเหมือนเราเล่นเกม จอที่มีเฮิร์ตซ์สูงๆอ่าก็จะชัดมากอะไรอย่างนั้นอะอารมณ์นั้นอะ
อ่ะ แบบนั้น จะบอกเลยว่าติดติดมือมาก
ครับผมเดี๋ยวก็ติดมือผมกลับบ้านเหมือนกันพี่
เอาไปเลย
เอ้ยบ้านเหรออ่ะผ่านไปเสียงที่สามผ่านไปไปฟังเสียงที่สี่บ้างสิ
<laughs> ครับ
เสียงเสียงที่สี่เป็นไงพี่
เสียงที่สี่เป็นกีตาร์ pad
อืม
ซึ่งมันเป็น pad อะคือลักษณะแบบ นึกถึงเออนึกถึงเครื่อง
ซิน
synth พวกคีย์บอร์ดนะมันจะจะมีเสียง pad อะ
วิ
อ่าเสียงที่สี่เนี่ยจะเป็นเสียงกีตาร์ pad น่าจะเคยนึกถึงพวกคีย์บอร์ดที่มีเสียง pad อะแต่ตอนนี้เราทำให้กีตาร์เราเป็นเสียง pad ได้เหมือนเหมือนที่เล่นให้ดูเมื่อกี้ว่าว่าเป็น
อ่าอารมณ์เป็นกีตาร์ซิน
synth เป็นเสียง pad แบบฟุ้งฟิ้งอ่ะอันเนี้ย
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเสียงซินซึ่งมันให้ความรู้สึกสมจริงนะ
มันแทนคีย์บอร์ดเลยล่ะเมื่อกี้
เออมันดูแบบมันดูเป็นเสียงดูมีอารมณ์ดูมีมิติมีอะไร
มีมิติมาก
พี่รู้ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
ทำไมครับ
นี่ครับเห็นตรงนี้ไหม
เอ ไอ อาร์ ดี
เอ ไอ อาร์ ดี ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอ่าเขาเรียกเป็น chipset พี่
อ๋อ
เป็นชิปที่ทำให้อ่าให้มันเสียงมันสมจริงมากขึ้นไปอีก
ครับ
มันมาพร้อมที่มันมาพร้อมกับคู่กับสายสองบิตไงพี่นี่แหละตัวนี้แหละทำให้มันแบบอ่านั่นแหละนะจ๊ะเสียงที่สี่ผ่านไปเสียงที่ห้าสิเป็นยังไง
อ๋อตัวนี้แหละตัวนี้นี่เอง อ่ะ เป็นไงเมื่อกี้
น่ะกีตาร์โปร่ง
เมื่อกี้เสียงกีตาร์โปร่ง
เออโอ้โห
โคตรเหมือน
ใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากครับ
เล่นเองยังตกใจแหงๆเลยเอ้ย
มีมีกลิ่นมีมีความเป็นอะคูสติกนิดๆเออให้ความรู้สึกอย่างนั้น
อ่า จำลองกีตาร์โปร่งจริงๆนี่แหละ
ใกล้เคียงมากครับซึ่งเออหายากปกติแล้วผมเจอกีตาร์อ่าเอฟเฟกที่ราคาไม่แพงเนี่ย
ครับผม
แล้วจำลองเสียงกีตาร์โปร่งนะเละ
อ่ามันอาจจะยังไม่ได้หรือว่าบางคนจะต้องแบบว่าไปเสียเวลาใส่ piezo ที่กีตาร์ไฟฟ้าอีกอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องละอันนี้แค่
เหมือนมีเสียงเปียโซ่ด้วยพี่ความรู้สึกเป็นอะไรอารมณ์
เออ มันเหมือนเหมือนแทบจะช่วยได้เลยล่ะอืม
เอออารมณ์อย่างนั้น
ครับ
ดีหลังจากที่ผ่านเสียงที่ห้าผ่านไป
ครับ
ไปฟังเสียงที่หกดีกว่าพี่เป็นยังไง
ครับไป เสียงที่หก
ค่ะ
ก็คือจำลองตู้ ที ดับเบิลยู อ่ะ
โอ้โห
ตู้ชื่อดังของแบรนด์กีตาร์ตัว F อ่าที่เจนชอบพูดบ่อยๆตัว
โอ้โหแน่นอน
F ก็คือมันเป็นตู้ในตำนานตู้หนึ่ง
ใช่ ครับ
ซึ่งทาง Boss เองก็เอามาจำลองไว้ในนี้เหมือนกัน
และใกล้เคียงว่ะ
เออ
สิ่งดีเพราะอยู่เพราะอยู่
ใช่ยิ่งยิ่งถ้าใครมี Strat แล้วมาลองเล่นโอ้โหแจ่ม
แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าผมจะอวยอย่างเดียวนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันตอนท้าย
อืม ได้ครับ
ว่าอะไรยังไงอะไปฟังเสียงที่เจ็ดสุดท้ายกันเราไปอ่ะอันที่เจ็ดเป็นไงบ้างพี่
ครับผม ก็เป็นเสียง auto valve เสียงฟิลเตอร์พวกแบบที่แบบเอาไว้เล่นพวก funky อ่ะ
อือ
อวกาศอวกาศหน่อยอะไรเงี้ยครับ
คือพวก auto valve เนี่ยนะถ้าเอฟเฟกไม่ดีเนี่ยกากผมบอกเลย
ใช่ใช่มันอาจจะไม่ตามมือหรืออาจจะดักจังหวะยากหน่อยอะไรเงี้ย
บางทีไอ้แววเนี่ยมันสั้นอะไรอย่างนั้นน่ะ
เออ อันนี้คือแบบรีบเข้ารีบเก็บคือตามมือซ้ายมือขวาเราตลอด
ใช่ นี่คือข้อดีของเขา
ใช่ครับ
มาทีนี้ก่อนเราจะจากกันไปมาสรุปกันก่อน
ครับ
ครับผมในความคิดเห็นของพี่แนทและของผมว่าตัวนี้เนี่ยผมฟังผมรู้สึกยังไงเอาตัวผมก่อน
อืม
สำหรับตัวผมอะผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้มีความเป็น multi พอสมควรแต่ด้วยการที่เขามีระบบ
ครับเป็น
chipset ตัวเนี้ย
เอ่อ เอ ไอ อาร์ ดี
ใช่มันทำให้มีความรู้สึกว่ามันจริงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยอะ
บวกด้วยความเป็นสามสิบสองบิตด้วย
ใช่ครับพี่พี่รู้สึกไงบ้าง
ส่วนตัวผมนะที่ที่เอาเสียงพวกนี้มาเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าน่าจะหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินรีวิวเสียงแตกอันนี้มาเยอะแล้วผมก็เลยอยากจะแนะนำเรื่องของ modulation หรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วมันเสมือนจริงแล้วน่าเอาไปใช้จริงอ่ะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเสียงที่เป็นเสียงสังเคราะห์เขาอ่ะมันดีมาก
ครับ
มันติดมือแล้วมันแบบคือผมชอบความ real time อ่ะเล่นแล้วมันตามมือทุกอย่างอ่ะตัวตัวเนี้ยตัวนี้มันทำได้ดีมาก
อ่าอันนั้นน่ะข้อดี ใช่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 
ส่วนเรื่องเสียงแตกก็ไม่ได้น้อยหน้าอะไรสำหรับคนที่ชอบ character ของ Boss อยู่แล้วผมว่ามันมันเหมาะกับคุณอ่ะ
บางคนไม่เปลี่ยนใจเลยนะพี่ใช้ Boss ได้ใช้
เออ
Boss ยาวเลยนะ
ครับ
เออนั่นแหละก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว Boss จีที
จี ทีพันคอ
พัน Core เออก็ลองดูครับใครที่ชอบมันเอฟเฟกต์ multi มาจับกันจองได้นี่
มาลองดู
สามารถใส่นี่ได้นะ Expression
อ่ะ Expression Pedal ทั้งตรงนี้ตรงนี้เลย
เออ ใส่ได้เลยครับเอาไว้เพิ่มวาล์วอะไรข้างนอกได้
ครับผม อ่าแล้วแต่เลย
ไปลองไปจับไปจองกันดูนะครับหรือไม่ไม่ว่างก็มาดูคลิปเราก็ได้
ที่อ่ามาดูก่อน
จ้ะสำหรับวันนี้ผมกับพี่นาขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะจ๊ะสวัสดีสวัสดีจ้ะ
ครับผม สวัสดีครับ